เอานะครับผม นี่ก็ไปอาบน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วนะ เช้าวันนี้เลยนะครับ อ๊อดกลับมา มา ไป ก็อันดับต่อไปก็คือเอาหญ้าไปกินข้างบนนะครับ นี่จะเป็นหญ้าของพลายอ๊อดนะ เมื่อกี้เราจะเอาไปละ ลื่น ถนนลื่นนะครับ ก็เลยอ๊อดนี่แหละนะครับ คือได้หมด อ๊อดไปเร็ว ไป ไป นี่หญ้าก็ประมาณสัก 8 มัดนะ ประมาณนะครับ โอ้ วันนี้เราเปื้อนด้วยโคลนหมดเลยนะครับ คืออ๊อดเล่นโคลนมากนะครับ อาบน้ำก็ไม่ค่อยสะอาดนะวันนี้ คือน้ำไม่แรงนะครับ น้ำไม่แรง นี่ดูการเก็บหญ้า นี่ไม่ใช่อ๊อดนี่เก็บไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้นะ อ๊อดมา จับมาดิ ไป นี่นะครับ ดูการเรียงหญ้าดิครับ อีก 2 มัดลูก จับไปดิ ได้อยู่นะครับ ก็กะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าปริมาณที่อ๊อดหอบได้นะครับ 10 กว่ามัดนะ ประมาณ 15 มัดได้นะครับ หอบได้ นอกนั้นก็เยอะกว่านั้นก็หอบไม่ได้ละ ไป เบน ไป ไปเร็ว โอเคนะครับ นี่นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ วันนี้นะครับ ก็ออกกำลังกายกัน อาบน้ำ แล้วก็พากันไปกินหญ้านะครับ ที่หลักนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เลยนะครับ ก็จะพาอ๊อดไปกินหญ้านะครับ อันนี้เอา อ๊อดมา เฮ้ย ร้านคำ ไป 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 นะ แม่แป้นเราครับ อยู่ข้างบนนู่น อ๊อดเพีย ไป ห่วงกินอีกนะครับ ไปนะบุญ เพีย ไป เพีย นะ แม่แป้นเรานะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ กิ๊กให้กินหญ้านะครับ ช่วงออกกำลังกายนะครับผม แป้นจ๋า แป้น กินหญ้าก่อนลูก กินหญ้าก่อน อ๊อดไป จะหยุดอีกอย่าง อ๊อดไป เร็ว เร็ว แป้นอยู่ตรงนี้ก่อนลูก อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อมา โอ้โห ฝนจะตกอีกแล้วนะครับทุกคน ตกให้อ่อยแล้วนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาอ๊อดไปกินหญ้าตรงที่หลักแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็เช้านี้นะครับ ก็เป็นภารกิจตอนเช้าที่เราต้องทำกันทุกวันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ